กรี๊ดนางเอกหน้าคม หวนคืนช่องเจ็ดอีกครั้งเตรียมลงเล่นละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ เป็นนักแสดงและอดีตนักร้องหญิงชาวไทยที่มีผลงานทางด้านละคร เพลง และภาพยนตร์ไทย รวมทั้งมีผลงานภาพยนตร์อินเดียสำหรับพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช แน่นอนว่าหลายๆคนคงจะทราบกันดีว่าสาวพิงกี้นั้นเธอแจ้งเกิดมาจากการเล่นละครของช่องเจ็ด เรื่องแรกคือวันนี้ที่รอคอย ส่วนละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักคือดาวพระศุกร์ รับบทเป็นดาวพระศุกร์ตอนเด็ก และเป็นที่รู้จักตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นเธอโบกมือลา พร้อมทั้งหาประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องการแสดง และล่าสุดมีรายงานออกมาว่าสาวพิงกี้เธอเตรียมตัวกลับไปเล่นละครให้กับช่องเจ็ดอีกครั้งในรอบ สิบเจ็ด ปี แต่จะใช้ละครพีเรียดฟอร์มยักษ์เรื่องรอยรักรอยบาปหรือไม่คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ